หนุ่มพนาชาแนลมาถ่ายทำนะครับถ่ายทำการทำไข่นกกระทานะครับ ร้านพี่เยี่ยมเจ้าเก่านะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ขายขนมขนมวงเนาะ ของ
ขนมวงกล้วยทอดมันทอด
เนี่ยนะขนมวงกล้วยทอดนะครับวันนั้นที่ถ่ายทำไปนะวันนี้พนามาถ่ายทำการทำขนมไข่นกกระทานะครับอันนี้คือแป้งนะครับแป้งที่เตรียมนะครับแป้งนะครับ
แป้ง
ทำจากแป้งถั่วอะไรนะ
มันเทศ
มันเทศนะครับ
มันเทศ
มันเทศครับผมมันเทศนะครับผม
มันเทศแล้วก็
อันนี้ก็ปั้นพอคำนะครับพอประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะทอดแล้วก็ เขาจะพองตัวขึ้นมานะครับนี่คือไข่นกกระทานะครับเดี๋ยวขั้นตอนการเอาไปทอด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะเราไปดูกันครับผมจะเป็นยังไงครับเนาะ ครับอันนี้ร้านพี่สาวเขานะครับนะครับ ร้านพี่เยี่ยมเนาะเรารู้จักในนามพี่เยี่ยมพี่สาวชื่ออะไรนะ
ที่บุญเยี่ยมไปนั่นนี่ฉันแฟนเขา
นั่นแหละ
ชื่อแป้งล่ำ
แป้งล่ำนะครับป้า
แป้งล่ำ
พี่แป้งล่ำนะครับกับลุงเยี่ยมนะรู้จักลุงเยี่ยมนะรู้จักนานแล้วล่ะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดนะครับตอนต่อไปนะครับคือการลง
เนี่ยลูกเนี่ยขนาด
ไข่นกกระทาที่ปั้นเตรียมไว้นะครับพักไว้นะครับเนาะแล้วก็ลงทอดน้ำมันกลางครับ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ เอาลงให้หมดนะครับทยอยลงนะครับ ประมาณนี้นะไข่นกกระทานะครับไข่นกกระทา เป็นขั้นตอนการทอดนะครับ หลังจากลงกระทะแล้วก็เขย่าให้เขาแตกแยกตัวนะครับให้เขาแยกตัวจากกันถ้าไม่งั้นก็จะติดนะครับเนาะ
เขย่าให้แตก แยก
เขย่าเขย่าให้เขานะครับโดยใช้กระชอนนะครับกระชอน เบาๆนะครับบางครั้ง ก็จะแตกจากกันนะครับนี้นะครับนะครับประมาณนี้นะครับ การทำไข่นกกระทานะขั้นตอน หลังจากปั้นกันมาเรียบร้อยก็เอามาลงกระทะกันแบบนี้นะครับ ทอดไฟอ่อนทอดไฟ
อันนี้ก็ปล่อยให้มันลอยมาแล้วก็เดี๋ยวก็
อ่อน แบบนี้แล้วก็หลังจากแยกกันเรียบร้อยแล้วก็รอให้เขาลอยขึ้นมานะครับลอยฟูขึ้นมา ลอยฟูขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนการทอดไข่นกกระทาครับเนาะก็สังเกตเป็นลอยมาหนึ่งลูกแล้วครับลอยมาหนึ่งลูกแล้วครับ ให้เขาฟูลอยขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับ แล้วไม่ต้องไปตีอะไรมันลอยมาเองเนาะ
ข้างใน
เขาลอยขึ้นมาเอง
อ๋อนะครับเริ่มลอยมาสองลูกสามลูกนะเออนั่นนี่นี่แปลกครับอันนี้นะครับลอยมาแล้วครับเขาจะลอยออกมาเองนะครับ หลังจากเราจับแยกไว้เมื่อตอนสักครู่นะครับเขาก็จะลอยมา ลอยมาเก็บหมดแล้วครับเนาะ ก็ไม่ต้องไปช้อนไม่ต้องไปกวนเขานะครับช่วงช่วงแรกๆเนี่ยปล่อยเขาลอยมานะครับนะครับขั้นตอนต่อไปลอยมาแล้วเราก็ต้อง ครับ ให้ครึ่งครึ่งเขาให้ให้เขาพองตัวนะครับ แบบนี้นะครับครึ่งครึ่งไปกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ทานนะบวชที่
ประมาณนี้นะครับครึ่งแล้วนะครับครึ่งแบบนี้นะครับ
นี่เลยทิ้งเข้าไปแล้วก็ฝาก
คลึงไปเรื่อยนะครับจนกว่าเขาจะได้ที่นะครับใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ในการทอดไข่นกกระทานะครับ อุ้ยอุ้ยติดอยู่แล้ว มาดูขนมไข่นกกระทานะครับ ที่ลงกระทะไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นวดนะครับนวดให้ได้ที่สุกได้ที่นะครับการใช้ไฟก็ใช้ไฟปานกลางเนาะ
ครับรายการ
ไฟกลางครับไฟกลางครับอันนี้ร้านพี่เยี่ยมนะครับพี่เยี่ยม ร้านพี่เยี่ยมนะครับมาดูขนมไข่นกกระทานะครับอร่อยอร่อยนะครับ สักคลิปหนึ่งครับอันนี้ไข่นกกระทา ประมาณ กี่นาทีนี่จะเยี่ยม
ไม่ต่ำสิบอะ
ไม่ต่ำสิบนะ
นั่นน่ะ
รอให้มันได้ที่เนาะ
ครับ
อันนี้ทำไมเราต้องนวดหนึ่งด้วยล่ะ
นี่มันพองเนี่ย
อ่าพอง
เอาให้มันฟองเหรอ
นั่นน่ะให้มันสุกลุกหมด
อืม สุกก็ทั่วถึงได้เนาะ
ครับ
ถ้ามันค้างแล้วมันก็จะไอสุกข้างเดียวเนาะ อืมต้องนวดนะครับ นวดให้เขาสุกทั่วถึงนะครับถ้างั้นก็จะสุกข้างใดข้างหนึ่งก็จะไหม้นะครับ ก็เทคนิคของใครของมันนะครับในการทอด ไข่นกกระทานะครับ บางคนก็ทอดทิ้งไปเลยก็ข้างในก็จะแข็งกระด้างไม่อร่อย จะมีการนวดการกลึง ตลอดนะครับในส่วนของไข่นกกระทานะครับ ก็มาดูกันนะครับ นี่ก็สีก็เกียบไปเนาะ ก็เหลืองทองนี่น้อยเข้มนี่น้อยเนาะ
นั่นน่ะเปลี่ยนไปนี่หน่อย
เข้มกว่านี้หน่อย
ไฟแรงก็ไม่ได้
ไฟแรงก็ไม่ได้นะ
อืม
มาทานนะครับ ไข่นกกระทาที่เยี่ยมนะครับที่เยี่ยมนะครับอันนี้ อยู่ตรงข้างหน้าโรงลิเกนะครับหน้าโรงลิเกทางเข้าประตูทางทิศตะวัน ตะวันออกนะครับตะวันออกนะครับ อยู่ทางซ้ายมือทางเข้ามานะครับใครผ่านไปผ่านมา ตลาดนัดวัดทุ่งน้อยนะครับขายอยู่สองวันนะครับวันจันทร์ตอนเย็นที่นี่นะครับแล้วก็วันศุกร์ ตอน ตอนเย็นตอนเย็นนะครับตอนเย็นนะครับผมก็ ก็มาดูนะครับมาดูกันครับผม มาดูนะครับขนมประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนที่เยี่ยมก่อนนะครับ อร่อยแน่นอนครับร้านนี้ครับอร่อยแน่นอนครับที่เขาทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็ว่าได้นะครับ
สิบห้าสิบหกปี
สิบห้าสิบหกปีนะครับพี่เยี่ยมบอกว่าทำไข่นกกระทามาครับ งานบุญงานบวชงานประจำปีต่างๆก็มีขายนะครับไม่ได้มีขายเฉพาะตลาดนัดมีอย่างเดียวนะครับ มาถามดูเจอร้านพี่เยี่ยมก็เข้าไปทักทายดูนะครับ พี่เขาก็ทำขนมหลายอย่างนะครับ มาก็ดู ขนมได้ที่นะครับเนาะ นี่ก็เก็บได้ที่นะครับ เหลืองทองสวยงามนะครับ เก็บ
ไฟเร่งไม่ได้เลย
เก็บเก็บจะได้ที่นะครับสำหรับ
เดี๋ยวได้ได้ได้
นี่สวยเลยครับตัวนี้ครับทองสวยเลยครับไข่นกกระทาครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืม
นี้ไข่นกกระทาที่ทอดมาระยะหนึ่งประมาณสิบกว่านาทีก็ใช้ได้นะครับโอ้โหน่าทานมากครับ ประมาณนี้นะครับเหลืองทองเลยนะครับ ครับไข่นกกระทาร้านพี่เยี่ยมนะครับร้านพี่เยี่ยมตลาดนัดบ้านทุ่งน้อยนะครับผม พี่เยี่ยมจะไปใส่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปวาง
ครับผมไปดูเดี๋ยวเขาไป เสด็จน้ำมันทางโน้นนะครับเสด็จน้ำมันทางโน้นนะครับเนาะว่าเป็นยังไงครับเนาะ ก็เสด็จน้ำมัน เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากทอดมาได้ที่แล้วครับ แล้วก็มาเสด็จน้ำมันครับ ให้ซับน้ำมันออกนะครับนี่ครับน่าทานมากครับผม นี่คือไข่นกกระทาที่พร้อมจำหน่ายนะครับ
อืม
ก็เอามาคลี่ออกนะครับคลี่ออกนะครับ ไม่ให้มันติดกันนะครับ คงความกรอบอร่อยนะครับ อันนี้ร้านพี่เยี่ยมนะครับ ร้านพี่เยี่ยม ผ่านไปผ่านมาก็ฝากเลยนะครับ ฝากร้านพี่เยี่ยมก็ได้นะครับ ไข่นกกระทาอร่อยอร่อยนะครับอันนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับผม ก็ใส่ลูกเท่าไหร่นะครับ
สี่เอแปดลูกสิบบาท
แปดลูกสิบบาทนะครับ
บาทเนี่ยสิบบาทเอาไปใส่
ครับผมอันนี้สิบบาทครับแปดลูกสิบบาทนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ประมาณนี้นะเนี่ยครับนี่ละถุงละสิบบาทครับประมาณนี้นะครับนะครับ
ละยี่สิบบาทเนี่ยฮะ
นะครับผมโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืม
ฝากด้วยนะครับฝากร้านพี่เยี่ยมไข่นกกระทาเขาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม